เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง ละครที่เป็นที่รักของแฟนๆทั่วประเทศกำลังเข้าสู่โค้งสุดท้าย แต่เหตุผลที่ทำให้มันเป็นเรื่องราวที่ไม่ควรพลาดอย่างไร มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างที่ทำให้เรตติ้งยังคงแกร่งและครองแชมป์ตลอดเวลา โค้งสุดท้ายของละครนี้เป็นผลงานที่รวมทัพนักแสดงมากมาย ทั้งพระเอกคุณพ่อป้ายแดงจิรายุ และนางเอกสาวสวยเบลล่าราณีที่มาพร้อมกันเพื่อสร้างเรื่องราวที่น่าติดตาม แต่ที่น่าสนใจคือเรตติ้งของละครนี้ที่ยังคงแกร่ง และเป็นที่รักของผู้ชมตลอดเวลาถึงแม้ว่าจะมีการวงเวียนเรื่องราวใหม่ๆ แต่ก็ยังคงมีความสนุกและความสำเร็จในการดึงดูดผู้ชมทำให้มันเป็นละครที่ไม่ควรพลาด ในสัปดาห์นี้ฉากหวานของคุณเอก และแม่คำดวงได้รับความสนใจมากขึ้น การแสดงของคู่นี้ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าเรื่องราวเป็นจริง และมีความรักที่แท้จริง ทำให้เรตติ้งของ อี พี สิบห้า และ อี พี สิบหก คว้าไปอย่างต่อเนื่อง แต่ที่น่าสนใจคือการกลับมาคู่กันของจิรานี และเบลล่าทำให้ผู้ชมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่เป็นที่รัก และมีความสำเร็จทำให้เริ่มมีคำว่าเลิศและดีต่อใจเจอกันเมื่อไหร่ และนี่คือจุดที่เป็นที่พึงพอใจ และเป็นที่พึงพอใจของผู้ชมคือการที่ละครนี้ยังคงครองแชมป์ช่วง prime time ต่อไปแม้ว่าจะมีการวงเวียนเรื่องราวแต่ก็ยังคงมีความสำเร็จในการดึงดูดผู้ชม เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงละครที่เป็นที่รักของแฟนๆทั่วประเทศ มีความสำเร็จและความน่าติดตามอย่างไร มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างที่ทำให้มันเป็นเรื่องราวที่ไม่ควรพลาด คุณคิดยังไงกับละครนี้ มีความคิดเห็นอะไรไหมที่คิดว่าจะเป็นจุดพลาดหรือจุดเด่นของละคร มาบอกกันในการค้นพิจารณากันเถิด